I believe we can fly up in the sky. One day we may just be able to touch down on the star. Off the road we have to go. The road is fast, we shall proceed until the end.
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่องArtornativeนะและคลิปนี้เราอยู่กับ MONKEY D. GARP หนุ่มนะก็ในยุคของกัปตันเฟื่องฟูขนาดนี้นะเฉิดฉายขนาดนี้ก็ต้องเอาตัวนี้มาตบกัปตันนะครับมีคนขอมาไม่ใช่หรอกนะว่าเอากราฟไปตบโรเจอร์หน่อยพี่โอ้โหมันตบได้จริงหรือเปล่านะในคลิปนี้มาบอกให้ฟังนะครับผมนะแล้วก็เหรียญที่ใช้เป็น เล่น damage เลยนะครับผมที่ผมไม่ใส่พวกยืนธงเนี่ย หรือเซตถึกเนี่ยก็เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่ได้ธงหรอกนะครับผมเพราะว่าโรเจอร์มันดึงไงพอไม่ได้ธงนี่เหรียญไม่ได้ใช้แล้วนะคุณสมบัติก็เลยใช้เป็นในส่วนของ เพิ่มความแรงไปเลยนะครับผมแล้วก็มีย่นสถานะ stun ด้วยนะ 70% นะครับเพื่อเป็นการขัด ไม่โดนขัดจังหวะในการออก skill ด้วยนะ โอเค 70% นะครับผมรวมถึงถ้าเราอ่าน passive ดีๆแล้วนะคือมันจะไม่ค่อยสุดในการตบโรเจอร์สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าให้คุณดูนะครับผมอ่ะโอเคสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% นะแล้วก็เป็นลด def นะครับผมของกัปตันนะโรเจอร์ได้นี่เราสามารถทำให้โรเจอร์ ติดได้นะครับผมแล้วก็ย่น cooldown skill 2ด้วยนะแล้วก็เด้งเลือดอันนี้ถ้าเกิดกัปตันโจมตีโอเคโรเจอร์ก็โจมตีเรานะครับผมแต่อันเนี้ยคือสิ่งที่มันไม่ได้นะครับผมก็คือไอ้คุณสมบัติที่1เนี่ยก็คือโรเจอร์มันไม่ใช่ attacker ไงแต่นั้นความเสียหายที่ได้ลดลงเนี่ยมันจะได้แค่ 30% นะครับผมก็คือเจอโรเจอร์อาจจะไม่ได้ถึกขนาดแบบย่นเขาเรียกว่าลด damage 50% ไม่ใช่นะแล้วก็สิ่งสำคัญคือโรเจอร์เนี่ยมันมีพารามิเตอร์แค่10วินาทีนะครับผมถ้ามันทำให้เราติด stun ดังนั้นถ้าเขามีพารามิเตอร์เนี่ยมันก็จะได้รับความเสียหายลดลงแต่มันก็ไปขัดกับ skill 1นะครับผมเพราะ skill 1ไม่สนลด damage อีกของโรเจอร์หมายความว่าไอ้ passive ตรงเนี้ยไม่ได้ใช้นะไม่ได้ใช้เลยดีกว่านะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรได้ใช้เลยดังนั้นถ้าเกิดเอามาตบโรเจอร์หรือมากันธงให้กับโรเจอร์เนี่ยตัวนี้ไม่ตอบโจทย์อย่างยิ่งเลยนะคือมันค่อนข้างจะเล่นยากนะครับผมสำหรับ จะมาตบโรเจอร์ถามว่าบางทีโรเจอร์โดน skill เดียวแตกไหมมีนะครับผมแต่มันก็แค่นั้นนะแล้วก็ถ้าโรเจอร์ skill ใส่เราเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับผม skill หนึ่งนี่ผมบอกเลยว่ากราฟผมนี่หัวแบะเลยนะ ดังนั้นถ้าถามว่ามันตบได้ไหมเนี่ยมันตบได้แต่ไม่ work อะไม่ work เลยนะแต่ไม่เป็นไรคนขอมาเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับผมเดี๋ยวไปดูค่า sup กันเลยครับค่า sup 157 นะใส่ tag โรเจอร์ด้วยนะครับผมก็ทำให้ย่น stun ไปเลยนะก็คือ stun ถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่า50เราจะไม่ติด stun นะ ก็คือเอาแบบว่าเลือดต่ำกว่า50ก็ตีแม่งออกธงได้เลยอะไรเงี้ยผมใช้แบบประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวไปลองดูละกันนะครับผมว่าเล่นเป็นอย่างไรบ้างครับผมไปชมกันเลยฮะ ใครที่กำลังมองหาไอดีดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ ZOMBIERUSH นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ เอาละครับมาตอนแรกกันเลยนะครับผมนะก็อยู่ในด่านมนุษย์เนี่ยนะด่านนี้โรเจอร์แม่งโคตรเก่งเลยนะครับผมเพราะมันวิ่งดึงธงกระจายเลยนะเดี๋ยวเอารถถังฝั่งทนอย่างกราฟเนี่ย ไปชนกับแม่งนะฮะลองดูนะเด็กแว้นกับ10 ล้อนะเจอ10 ล้อทมินไปน้องนะครับผมแต่กราฟนี่มีความน่าเสียใจขอไปมีความน่าเสียดายนะครับผมนั่นคือเรื่องของเติมเกรดไม่ส่งคนยิงคือเขาไม่มีนะถ้ามีก็อาจจะพอจะรับมือโรเจอร์ได้บ้างนะแต่เขามี skill knockback อยู่นะก็เดี๋ยวลองดู โอเคอุ้ยมันวิ่งโอเนี่ยติด stun นะแต่ผมมีแน่ลูกตุ้มแห่งความรักนะครับผมโอ้โหเนี่ย damage มันแรงจริงมันไม่สนลด damage นะ skill นี้โอเคหมัดแห่งความรักเคกะโหลกไปทีนึงอะไรอะไรตีเลือดไม่ลดหรอกนี่โอ้แรงแรงเห็นไหมนี่เราได้เด้งเลือดนะครับผมตอนนี้เราจะไม่ติด stun นะเพราะเลือดต่ำกว่า50นะจะแท็กโรเจอร์ด้วยนะ โอเคแชงดีมากมาโอ้โห หนีเหรอคิดจะหนีเหรอลูกตุ้มโอ้โหทมินไปทีแตกเลยนะลูกตุ้มแห่งความรักนี่ไว้ใจได้เลยแชงมีแชงไว้ดักเกิดนะคืออย่างนี้ครับผมถ้าเล่นมีแชงด้วยเอาติดช็อตจากไหนเนี่ยถ้าเกิดเล่นแล้วมีแชงด้วยนะก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ โอเคเหมือนเขาจะเอาโรเจอร์กลับมาได้เลยติดบูดไปทีนะเติมเกตก่อนนะลองดูว่าเดี๋ยวเขาจะบุกทางไหนนะครับผมถ้าบุกมาทางนี้อู้แต่เขาติด boost ว่ะติด boost นี่โรเจอร์ skill หนึ่งทีเดียวเราแหกเลยนะต้องระวัง <laughs> มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย ต้องระวัง skill หนึ่งของโรเจอร์นะอันตรายจริงๆไปไหนโรเจอร์ ไหนละโอ้นี่ไงแตกเลย <laughs> โอ้ไม่น่ารีบเลยนะ มันแรงจังวะโอเคนะครับผมถ้าเกิดหาร้านเติมเพชรราคาถูกถูกจริงๆนะเฟซวัยรุ่นดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมก็บอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นนะครับผมกรุณา add เพื่อนก่อนนะไม่งั้นเขาไม่เห็นนะครับผมบางคนบอกว่าเอ้ยไม่พี่ทักไปชาติหนึ่งไม่ตอบมันไม่เห็นนะครับผม <laughs> ผมถามเขาอยู่นะ add เพื่อนก่อนโอเคโรจวยโรเจอร์มัดแห่งความรักหนีไปไหนนี่ฟาดไปที แตกเลยอุ้ยนี่โดนอะไรวะเนี่ยดอทมินนี่อะไรไปไหนฮะโอ้แชงยังไม่รอดมัดแห่งความรักไปก่อนนะจ๊ะนี่แชงดึงเลย โอ้ยเหนื่อยนะ <laughs> เล่นไปภาคไปมันเหนื่อยนะโอเคไอ้ลูกเมียน้อยมาทำอะไรที่นี่ไปไหนลูกเมียน้อยตึงเรียบร้อยนะเด้งเลือดไปก่อนโอเค skill แต่เขาไม่ใช่กัปตันไง skill มันจะ cooldown ช้าอะไร หนีไปไหนหนีกับเพ่เหรออุ้ยโดนอ้าวบาจารังแตกเลยไอ้หลานรักนะ <laughs> โอ้โหอย่าแพ้เขานะเพื่อนนะเขามีโรเจอร์ด้วยนะครับผมจะดึงทันหรือเปล่า ต้องระวังอันตรายนะเนี่ยแต่โรเจอร์เขาร้อยเลยนะเขาเถื่อนนะครับผมโอเคจบไปครับสำหรับแมตช์แรกนะเดี๋ยวไปพบกันตาที่2กันเลยครับ มหาเทพดองเพชรจุติแล้วมองหายดีดองเพชรราคาถูกหลัก10 บาทก็มีนะครับผมต้องทักไปหาเฟซ Nut Ruttapol เลยนะครับผมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับผมได้รับโค้ดราคาพิเศษนะครับผมเฉพาะ FC ช่อง Artornative เท่านั้นนะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ไปใช้บริการกันได้ no โกง no เกียน 100% นะครับผมนะสำหรับเฟซ Nut Ruttapol นั่นเองนะโอเคครับผมตอนนี้นะก็ดึงทมินมาที่เรียบร้อยนะครับผมมีโรเจอร์ค่อนข้างปวดเลยนะก็หนวดขาวนะครับวิธีรับมือหนวดขาวก็ใส่ย่นสั่นนี่ถือว่าไหวอยู่นะ โอเคมาไอ้พลเรือเอกเรียวคุกกิวไอ้เด็กรุ่นหลัง โคยกะโหลกไปทีนี่ไงทมินอ้าวเฮ้ยโดนอะไรเนี่ยหูยเนี่ยดูดิคุณโดนแรงนะ skill หนึ่งของโรเจอร์นะ อ้าวแม่งจะตายเพราะเรียวคุกกิวไอ้ทหารเรือแกพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอแกไปช่วยโจรสลัดทำไม ฮะ หลบลุกขึ้นมาไอ้เด็กรุ่นหลังเอาหลบได้เฉยคืออะไรก่อน อุ้ยโดนตี เฮ้ยมันสู้เรียวคุกกิวไม่ได้วะ <laughs> สู้ยากนะผมเอาแตกเลยปะโท โอเคเกิดใหม่มาแล้วเกิดมาเจอโรเจอร์นี่ไงฟาดไปทีนะผมหนีไปไหนอุ้ยอุ้ยไอโซโลไอเวนเอ้ย โอเคถอยออกมาก่อนนะแฟรงกี้มันดึงนะโอ้เขาใส่วิ่งเยอะนะครับเจอแฟรงกี้เจอโรเจอร์ด้วยนี่ไม่หัวจะปวดหลบได้อีกนะ <laughs> หลบได้เฉยไปไหนโรเจอร์อ้าวแม่งหนีไม่โดนมันเลยนะโอเคเราดึงทมินไปก่อนนะโอ้เขามี แชงด้วยนะโอเคอะไรแชง แชงมาเหอะแชงโดนฮาคิหายไปแล้วลูกตุ้มไปเลยนะโอ้ตบแชงง่ายกว่าโรเจอร์นะ <laughs> แชงโดนลูกตุ้มแป๊บเดียวก็แตกนะโรเจอร์นี่มันเถื่อนนะ โอเค มาดึงธงทมินไปนะระวังเรียวคุกกิวนะผมระวังเรียวคุกกิว warp มาแต่เขา warp ธงใกล้นี่ว่ะ คือด่านเนี้ยไคโดแม่งได้เปรียบเว้ยถ้าเกิดฝั่งเราดันเยอะนะไคโดมัน warp ธงไกล อะไรล่ะเนี่ยแกล้างตาหน่อยเว้ยเฮ้ยนี่ไงพลเรือเอกเหรอเป็นไงเรามี knockback เราไม่กลัวหรอกมัดแห่งความรักนะครับผมจบไปครับตาที่2นะเล่นยากนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวไปพบกับตา เดินทางไปถึงตอนสุดท้ายแล้วนะก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ตามใจคนดูสุดๆนะเพราะมีคนขอกราฟมานะบอกมาตบโรเจอร์หน่อยเท่าที่เล่นมาหลายๆตานะครับผมก็ไม่ใช่ว่าตบง่ายนะโรเจอร์เนี่ยมันมี damage นะครับผมคือมันอันเนี้ยมันมาแล้วหลบทำไมนะวะโอ้โหติดสถานเลยติดสถานะเลยนะ โอเคอู้มันตีเรามันตีเราเอาหลบ skill นี้ได้กันก็ลูกตุ้มไปทีนะโอ้โห 15,000นะครับผม หนีไปไหนหมัดแห่งความรักไปทีแตกเลย <laughs> หัวแบะโรเจอร์หัวแบะเนี่ยครับสามารถสู้ได้นะในจังหวะที่ใช้ skill นะแต่ว่าตีปกติยากนิดนึงโรเจอร์มันทำให้เราติด stun ได้นะครับ ผมใช้ย่น stun เนี่ยแหละถึงจะไหวนะครับเพราะถ้าเกิดติด stun มัน5วิมันนานไงมันดึงธงเสร็จพอดีนะ โอเคอูตะอย่างนั้นเหรออ้าวเฮ้ยแม่หนวดขาวมาช่วย ลูกตุ้มทมินไปนะโอเค เติมเกตก่อนอุตากล้าเจอกับผมเหรอหมัดแห่งความรักนะครับผมนี่ถ้าไม่ใช่กัปตันมันเบานะหมัดนี้แต่มันจะไปเพิ่ม cooldown ให้กับ skill เขานะ อุตุเอาวิโดนแช่ซะแล้วนะ โอ้โห damage อุตุโคตรแรงเลยโคตรแรงเลยเกือบแตกเฮ้ยไปไหนชิวเหรอใช้ชิวกับพี่ละน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดึงเสร็จนะโอเคตบแทงแป๊บตบแทงแป๊บนี่ไงโดนไปเลยอุ้ย skill ไม่กระเด็นนะ ถ้าเขาใช้บาวแมนนี่ผมโดนไปแล้ว ลูกตุ้มแห่งความรักไปทีนึงไอ้น้อง อ้าวเฮ้ยล้มกูล้มกูล้มอยู่เฮ้ยเพื่อน ล้มอยู่เพื่อนใจเย็น <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ผมล้มอยู่นะมันตีเข้าสองจังหวะตายเลยโถทุเรศอนาจใจเกมดีจริงๆนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเล่นโรเจอร์นะเพราะว่าเดี๋ยวเอาใส่โล่ไปถ่วงเขานะครับ เราต้องไปดึงธงหน่อยนะโรเจอร์ผมรอเลเวล100นะครับผมเดี๋ยวกลับมาทำคลิปอีกทีหนึ่งกับเหรียญสุดตึงนะรอชมกันได้อีกสักพักหนึ่งนะผมว่าประมาณไม่เกินเดือนหนึ่งนะครับผมไม่เกิน 2-3 อาทิตย์เนี่ย2 อาทิตย์เนี่ยผมเลเวล100แล้วนะเร็วไหมตอนนี้เลเวล80 81เองนะโอเค ก็เล่นคู่นี้ก็ได้นะโรเจอร์คู่กราฟนี่แม่งคู่ตำนานบางคนบอกอยากให้มา collab กันนะแบบว่าเล่นคู่กันอะไรประมาณนี้นะ อ้าวเฮ้ยล้มได้ไงอ่ะเฮ้ยล้มได้ไงวะโกงจริงๆนะเอาแตกเลย <laughs> โอ้ยตายเลยนะเขาติด boost พอดีทุเรศจริงโอเคอ่ะเดี๋ยวก้าวมาอีกสักนิดหนึ่งนะเหลือเวลาไม่คอยท่าแล้ว โอเคเขามีโรเจอร์มีแชงนะก็ ป่วนจัดเลยนะฝั่งเราก็มีโรเจอร์เช่นกัน โอเคเดี๋ยวเรากันธงข้างหลังนะกันธงข้างหลังเพราะว่าเพื่อนเราไปดึงธงนั้นเราไปดึงไม่ทันแล้วนะ โอเคอุ้ยติดมึนแล้วยังไงอ่ะโอ้โหแฉงตายแล้วนะโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทำมินไม่ได้เอาแตกเลย <laughs> แตกก่อนตายก่อนจบแมตช์นะก็พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้หวังว่าจะสนุกกันครับสวัสดีครับ